เอาโปรเจกต์ใหม่ไปให้จูทำได้ยังไงอะคะ ช่วงเนี้ย เขากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ
ทำงานไม่ได้เรื่อง
การหย่าของฉันไม่ได้กระทบต่องานเลยนะคะ
ก็แค่งานแค่เนี้ย ให้ไปคุยกับลูกค้าทำไมพวกเธอถึงทำไม่ได้ ทำงานกันไม่ได้เรื่อง
แก เนี่ยฉันมีเรื่องจะเมา
อะไรแก
เนี่ยจูอ่ะ มันเพิ่งหย่ากับสามีสามีมันทิ้งไปมีคนใหม่ อืมนี่มาทำงานแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะแก มาทำงานอ่ะก็มาทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เนาะ เพิ่งหย่ากับสามี ลูกก็ยังเล็กอยู่เลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจิตใจมันทำด้วยอะไร คนแบบเนี้ยไม่ไหวแล้วแก
บอสคะ
อืม มีอะไรเหรอนา
เออ ฉันก็ไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่ว่า
มีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะ
คืออย่างนี้ค่ะบอส บอสอะเอาโปรเจกต์ใหม่ไปให้จูทำได้ยังไงอะคะ ช่วงเนี้ย เขากำลังมีปัญหาอยู่นะคะ เห็นว่าจะฟ้องหย่าสามีด้วยนะคะบอส วันๆนะ ไม่ทำงานไม่สนใจงานเอาแต่เล่นมือถือ แถมช่วงเนี้ยไม่ดูแลตัวเองโทรมยิ่งกว่าอะไรเลยนะคะบอส
โทรมาทำไม ฉันทำงานอยู่ แล้วคุณจำไว้เลยนะ เรื่องลูกอ่ะ ฉันไม่ยอมคุณแน่
บอสอะไม่น่าเอาโปรเจกต์สำคัญแบบนี้ ไปให้คนแบบนั้นทำเลยนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเธอไปเรียกจูมาพบฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
คุณจู ต่อให้งานของคุณจะยุ่งแค่ไหนอ่ะ คุณก็ต้องหัดดูแลตัวเองนะ เดี๋ยวงานวันเนี้ยคุณให้คนอื่นทำแทนไปก่อน แล้ววันเนี้ยคุณก็กลับบ้านไปพักผ่อนซะ
แต่บอสคะ การหย่าของฉันไม่ได้กระทบต่องานเลยนะคะ ถ้าฉันตกงาน ฉันก็ไม่มีเงินที่จะไปเลี้ยงลูก แล้วสิทธิการเลี้ยงลูกก็จะเป็นของสามีฉันทันที
เอางี้ละกัน ฉันจะให้เวลาเธอสองเดือน กลับไปจัดการปัญหาให้เรียบร้อย แล้วค่อยกลับมาทำงาน ส่วนเรื่องเงินเดือนอ่ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันก็จะโอนให้เธอเหมือนเดิม และก็ตำแหน่งงานเธอด้วย กลับมาก็ยังเป็นตำแหน่งเดิม อ่ะนี่ ฉันให้
ขอบคุณค่ะ
ส่วนพวกที่ชอบอิจฉาคนอื่น ระวังนะ จะตกงานโดยไม่รู้ตัว